Unlock Digital.
แบตเตอรี่สำรองเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมีไว้เพื่อความอุ่นใจ เมื่อยามที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหน แล้วไม่สามารถหาปลั๊กชาร์จไฟเพื่อเติมพลังงานให้กับมือถือของเราได้ โดยเฉพาะคนที่ต้องใช้มือถือในการติดต่อประสานงาน ใช้อัปเดตข้อมูลข่าวสารตลอดเวลา อุปกรณ์ชิ้นนี้จึงขาดไม่ได้ สำหรับการเดินทางขึ้นรถลงเรือทั่วไป การพกแบตเตอรี่สำรองหรือ PowerBank ติดตัวไปด้วยคงไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าคุณจำเป็นจะต้องโดยสารเครื่องบิน เรื่องความจุของ PowerBank และข้อควรปฏิบัติในการนำขึ้นเครื่องบิน เป็นสิ่งที่ควรจะต้องศึกษา กรณีที่คุณขึ้นเครื่องบิน ทุกสายการบินจะมีข้อกำหนดขนาดความจุของ PowerBank ไว้เหมือนกันหมด ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ ที เอ โดยความจุของ PowerBank ที่สามารถนำติดตัวขึ้นเครื่องบินได้แบ่งออกเป็น สอง กรณี คือความจุไฟฟ้าระหว่าง สองหมื่น ถึง สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ผู้โดยสารสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ไม่เกิน สอง ก้อน ส่วนใครที่มี PowerBank ความจุน้อยกว่า สองหมื่น มิลลิแอมป์นำขึ้นเครื่องบินได้ไม่จำกัดจำนวน ข้อควรจำที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งของการพก PowerBank ขึ้นเครื่องบิน คือไม่ว่าคุณจะมี PowerBank ความจุไฟมากน้อยเท่าไหร่ก็ตาม ห้ามโหลดลงใต้ท้องเครื่องโดยเด็ดขาด แต่จะต้องนำติดตัวขึ้นเครื่องบินตามความจุที่สายการบินกำหนดเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางตลอดเที่ยวบิน เพราะหาก PowerBank ของเราเกิดความร้อนสะสม ในระหว่างที่เครื่องกำลังบินอยู่ และอยู่ใต้ท้องเครื่อง อาจทำให้เกิดการเผาไหม้จนเป็นอันตรายได้ ซึ่งที่ผ่านมามีหลายเหตุการณ์ในสายการบินต่างประเทศ ที่เกิดไฟลุกไหม้ในห้องโดยสาร โดยมีสาเหตุมาจากแบตเตอรี่สำรองนั่นเอง ยังมี PowerBank อีกแบบหนึ่งที่คุณไม่สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ ก็คือ PowerBank ที่ไม่มีตัวหนังสือระบุว่า PowerBank ก้อนนี้มีความจุเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะตัวหนังสือลบเลือนจากการใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้ว ไม่ว่าคุณจะบอกได้ว่า PowerBank ของคุณมีความจุเท่าไหร่ แต่เพื่อความปลอดภัยในการบิน เจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้องยึดอุปกรณ์ชิ้นนี้ของคุณไป ในเมื่อ PowerBank กลายเป็นสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว การเรียนรู้ก่อนนำไปใช้ในสถานที่ต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อต้องโดยสารเครื่องบิน ซึ่งมีกฎระเบียบด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวด การปฏิบัติตามกฎ นอกจากตัวคุณเองจะปลอดภัยแล้ว ยังรวมไปถึงความปลอดภัยของคนรอบข้างอีกด้วย ดังนั้น หากใครที่กำลังวางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปทำงาน โดยใช้บริการของสายการบิน อย่าลืมศึกษาเรื่องของการพก PowerBank ขึ้นเครื่องให้เรียบร้อยเสียก่อน เพราะเมื่อถึงเวลาเดินทางจะได้ไม่ต้องเสี่ยงว่า PowerBank ของเราจะถูกยึด หรือเกิดปัญหาใดๆตามมาภายหลัง